สวัสดีค่ะนะคะ สวัสดีสมาชิกของ MC99 ทุกๆท่านนะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกับปอยอีกเช่นเคยนะคะ อยู่กันที่เต็นท์รถ MC99 นะคะสำหรับวันนี้นะคะก็จะมาแนะนำรถเข้ามาใหม่นะคะของ MC99 ของเรานะคะ มีหลายรุ่นหลายคันทีเดียวนะคะ มีหลายรุ่นหลายคันทีเดียวนะคะ แต่วันนี้นะคะพลอยจะแนะนำคันนี้เลยเรียกได้ว่านางฟ้านะคะ นางฟ้าของ MC99 นะคะสำหรับ Mitsubishi Triton Plus นะคะตัวนี้จากกระบะเกียร์ออโต้นะคะกระบะเกียร์ออโต้ปี 2018 บอกเลยนะคะ ราคานาทีทอง ราคานาทีทองสำหรับนะพี่ๆเพื่อนๆท่านไหนที่กำลังตัดสินใจอยู่กำลังมองหารถเกียร์ออโต้นะคะ รถเกียร์ออโต้นะคะบอกเลยราคาแบบว่า โดนจริงๆนะคะ ราคาโดนจริงๆนะคะ เดี๋ยวก่อนอื่นจะแจ้งราคาขอให้นะคุณลูกค้าทุกท่านนะคะที่ชมคลิปนี้มาชมพร้อมๆกันนะคะสำหรับห้องเครื่องรถนะคะ บอกเลยไม่ผิดหวังไม่ผิดหวังจริงๆนะคะที่เลือกซื้อรถกับบริษัท MC99 ของเรานี่คือสภาพห้องเครื่องรถนะคะ รถมือสองนะจ๊ะรถมือสองนะคะ สภาพแบบนี้ล่ะค่ะนะคะ ไม่ผิดหวังจริงๆนะคะสำหรับใครที่บอกว่ากำลังตัดสินใจอยู่นะคะ อย่าช้านะคะ บอกไว้ก่อนนะ อย่าช้านะคะ สภาพดีๆ สภาพสวยๆแบบนี้นะคะ ไม่ได้มีกันบ่อยนะคะ เผื่อเราจะได้รถสวยๆมาแต่ละคันโอ้โหต้องไปบู๊สมบุกสมบันมากเลยนะคะเอาโอ้โหนี่ ดูสินะคะน็อตไม่มีขยัดหนาเดิมเครื่องเดิมไม่แท้นะคะคันนี้ 2.4 181 แรงม้าเครื่องดีเซลกับเกียร์ออโต้ปี 2018 นะคะปี 2018 จำหน่ายราคาเพียง 499,000 บาทเท่านั้นค่ะ 499,000 บาทคุณผู้ชม โอ้โห ราคานี้มันโดนจริงๆนะคะสำหรับเกียร์ออโต้นะคะ 499,000 บาท ประวัติดีฟรีดาวน์ประวัติดีฟรีดาวน์จะผ่อนเดือนละ 9,467 บาท 9,467 บาท 84 งวด อันนี้กรณีฟรีดาวน์นะ แต่สำหรับลูกค้าท่านไหนที่บอกว่ามีงบดาวน์อยากวางเงินดาวน์แสนสองแสนสามหมื่นสี่หมื่นห้าหมื่นวางเหอะนะคะค่างวดก็จะลดลงมา ไม่จำเป็นต้องเอา 84 งวดนะคะ สามารถเลือกระยะเวลาการผ่อนได้ 3 ถึง 7 ปีนะคะ เลือกได้นะคะลูกค้านะ แต่ว่าปอยจะแจ้งก็คือสูงสุดนะคะ ก็ 84 งวดนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกได้ แต่สงสัยไม่เข้าใจในส่วนของตรงไหนหรือรายละเอียดนะเกี่ยวกับเอกสารนะคะ หรือว่าข้อมูลรถนะคะ ก็สามารถเพิ่มเพื่อนมาได้นะคะที่ POYMC 123 นะคะ POYMC 123 นะคะ ยินดีให้บริการยินดีรับคำปรึกษานะจ๊ะ นี่ส่องดูนะคะ ไม่ได้ส่องหาหวยนะคะ แต่ส่องให้ดูน็อตนะคะน็อตนี่คือโอ้ยน็อตเดิมๆนะคะ โทรศัพท์หมุนอ่ะนี่น็อตเดิมๆนะคะ นี่เลยห้องผู้โดยสาร นะคะ กว้างมากบอกเลยไม่ผิดหวังไม่แออัดคนตัวสูงๆ170 180นะคะ ก็ขาไม่ติดอะนะคะ นี่เกียร์ออโต้นะคะ มีกล้องมองหลังบลูทูธแอร์แบ็ก ABS นะคะ multifunction ปุ่ม push start กระจกปรับไฟฟ้า ปรับข้างไฟฟ้านะคะ มาดูในส่วนของนี่ เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ 62,489 กิโล นี่คือรถมือสองนะคะที่ใช้แค่มือเดียวออกห้างกับรถยนต์ปี 2018 วิ่งมา ไม่มากนะคะ ถือว่าไม่มากนะคะ กับรถปี 2018 นะอ่ะราคาคันนี้นะคะ 499,000 บาทมี 1 คัน 499,000 บาทนะคะ ประวัติดีฟรีดาวน์จะผ่อนเดือนละ 9,467 บาทนะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับมิตซูไททันเกียร์ออโต้เนาะเดี๋ยวปอยขอแจ้งนะคะ เบอร์โทร 02 ของทางร้าน MC99 นะคะ เบอร์เก่านะ ที่ลงท้ายด้วย 882 ยกเลิกนะคะ เรามีเบอร์ใหม่นะคะ ขอแจ้งนิดนึงนะสำหรับลูกค้าที่จะโทรมาเบอร์ 02 นะคะ เบอร์ทางร้านของเรานะคะ 020053532 020053532 แล้วก็เบอร์สาวไปปอยนะคะ 0855514545 วันนี้ขอจบรีวิวเพียงเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ